สวัสดีจ้า FC เก่า FC ใหม่ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า แม่ใหญ่ดาคือเก่า มื้อนี้แม่ใหญ่ดาสิมากับนี่เด้อจ้า องุ่นกับแครนเบอร์รี่จ้า ผู้ใดอยากสุขภาพดีคือแม่ใหญ่ดา <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC เก่า FC ใหม่ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า แม่ใหญ่ดาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ขออนุญาตเอิ้นตัวเองมาในคาแรคเตอร์ใหม่ ขออนุญาตเอิ้นแม่ใหญ่ดาเด้อจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่ดาสิมากับนี่เด้อจ้า องุ่นกับแครนเบอร์รี่จ้า ผู้ใดอยากสุขภาพดีคือแม่ใหญ่ดา มากินก็แบบสูตรของแม่ใหญ่ดาเด้อจ้า ก็สิได้เป็นแม่ใหญ่ที่ยังโอเคอยู่เนาะจ้าเนาะ แล้วไอ้สูตรของมื้อนี้แม่ใหญ่ดาก็ใส่นี่เด้อจ้า แครนเบอร์รี่เด้อจ้า แครนเบอร์รี่ 1 ถ้วยตวงเด้อจ้า กับองุ่นจ้า องุ่นสดๆ แม่ใหญ่ดาก็สิใส่ 1 ถ้วยตวงคือกันเด้อจ้า แล้วแม่ใหญ่ดาสิใส่น้ำ น้ำนี่หากเป็นไปได้ก็ขอให้เพื่อนๆ ใส่น้ำที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว ประมาณ 1 ถ้วยครึ่งเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า แล้วผู้ใดอยากได้รสชาติหวานกว่าเก่าก็ให้เพิ่มน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้งลงไปเด้อจ้า น้ำผึ้งนี่จะใส่น้ำผึ้งสด น้ำผึ้งป่า หรือน้ำผึ้งที่หาได้ตามท้องตลาดก็ได้เด้อจ้า เราก็ยังสามารถใส่น้ำตาล น้ำอ้อยแทนก็ได้จ้า หากบ่มีน้ำผึ้ง แต่ว่าคันแม่นผู้ใดมักรสชาติเพียวๆ ความหวานจากองุ่นนี่ก็พอแล้วจ้า แล้วแต่ว่าคุณจะมักอันนี้ ก็แล้วแต่ว่าส่วนบุคคลเด้อจ้า ว่ามักแบบใดแน่เด้อจ้า โอเคเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา แม่ใหญ่ดาก็สิไปล้างองุ่นให้เรียบร้อยจ้า แล้วก็จะได้มาเตรียมน้ำผึ้ง เตรียมน้ำสุกเนาะจ้าเนาะ แล้วเฮามาปั่นดื่มเพื่อสุขภาพนำกันจ้า ผู้ใดอยากสุขภาพดีๆ แข็งแรงปึงปังปึงปัง ก็มาเด้อจ้า มากินแบบแม่ใหญ่ดาเด้อจ้า สิพาเฮ็ดพาทำพากิน แล้วก็สิได้พาสุขภาพดีเนาะจ้าเนาะ ไปนำกันเลยจ้า โอเคจ้าเพื่อนๆ จ้า หากจะได้ให้ดีนั่นเด้อ ให้เพื่อนๆ แช่องุ่นนี่เด้อจ้า คันเป็นไปได้ คันบ่แน่ใจว่าองุ่นเฮาปลอดสารพิษบ่ ก็ให้แช่ในน้ำก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า แช่ในน้ำประมาณ 30 นาที แล้วก็เติมน้ำเกลือลงไปเด้อจ้า เติมน้ำเกลือลงในน้ำ แล้วก็แช่ประมาณ 30 นาทีก่อนเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้าเพื่อนๆ จ้า ดาก็แช่น้ำให้ครบ 30 นาทีแล้วเด้อจ้า ก็สิเอาขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ สะเด็ดน้ำไว้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า คันมีตะแกรงมีหยังก็เอาใส่ให้สะเด็ดน้ำไว้ก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ้า นี่กะแครนเบอร์รี่ 1 ถ้วยตวงเด้อ ดาสิใส่เครื่องนี้เด้อจ้า เพราะว่าปั่นแฮง ปั่นสะใจดาดี ปั่นละเอียดดาก็เลยสิใส่ตัวนี้เนาะ แล้วดาก็สิมาใส่นี่เด้อจ้าเพื่อนๆจ้า องุ่นเด้อจ้า 1 ถ้วยตวงคือกันเด้อจ้าเพื่อนๆ นี่คือปริมาณที่ดาตั้งขึ้นมาเด้อจ้า เพื่อนๆมักหวานมักน้อยก็ดัดแปลงเอาเด้อจ้า เหตุผลที่ดาใส่เครื่องตัวนี้ เพราะว่าไอ้ปริมาณจะสูงจะเยอะ ดาเคยใส่เครื่องน้อยแล้วบ่พอเนาะจ้ะ บ่พอ บ่สะใจดา ดามักกินหลายเนาะจ้ะ ก็เลยปั่นหลาย แล้วต่อไปคือน้ำผึ้งเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า น้ำผึ้งเนาะจ้ะ ที่ดาสิใส่ แค่จ้ะเพื่อนๆจ้า ดาก็สิใส่น้ำผึ้งลงไปเด้อจ้ะ ซ้อนพูนๆ เบิ่งความข้นของน้ำผึ้งเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า น้ำผึ้งข้นคักเด้อจ้า สาเหตุที่ดาต้องใส่น้ำผึ้งลงไปก่อน เพราะว่าเพิ่นเหนียวหลายเนาะจ้ะเนาะ จะเห็นว่าเหนียวหนืดเหนียวหนืดเนาะจ้ะ เติมน้ำ น้ำ 1 ถ้วยครึ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า โอเคจ้าเพื่อนๆจ้า ดาก็สิปั่นแล้วเด้อจ้า หลังจากใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นน้ำ บ่ว่าจะเป็นองุ่น แล้วก็แครนเบอร์รี่ แล้วก็น้ำผึ้งเด้อจ้า ตอนนี้เฮามาปั่นกันเนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ
สิซ่อยบำรุงผิวพรรณ บำรุงหัวใจ
ปิดฝาให้สนิทเด้อจ้า
บำรุงร่างกายของเฮาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ซ่อยสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้จ้ะ
ปั่นกันเลยจ้าเพื่อนๆจ้า
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็สิซ่อยลดปัญหาตรงจุดนั้นได้ การกินแครนเบอร์รี่นี่สิต้มเป็นน้ำแครนเบอร์รี่ หรือว่าจะดัดแปลงต่างๆก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ ส่วนในองุ่นก็สิมีวิตามินเค วิตามิน B6 มีแมงกานีส และก็มีไฟเบอร์จ้า มีวิตามินซีพร้อมเด้อจ้า ปั่นเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็มาเทใส่แก้ว แก้วโปรดของดาเด้อจ้า ก็สิว่า เอ้า ดาคือใส่แต่แก้วอันเก่าแท้ ก็คือว่าดามักอันนี้ ดาก็ใส่อันนี้เนาะจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนจ้า หลังจากปั่นแล้วเฮามาดื่มนำกันเนาะจ้า รสชาติจะแซ่บส่ำใดเนาะ อร่อยจ้าเพื่อนๆจ้า รสชาติก็เปรี้ยวอมหวานเนาะจ้ะ ดื่มแล้วหูตาสว่างเลยจ้ะ แต่ว่าบ่แม่นเปรี้ยวจัดเด้อจ้ะ เปรี้ยวเฮ็ดให้เฮาอันสดชื่นกระปรี้กระเปร่าประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่าเปรี้ยวแล้ว โอ้ย เปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่ บ่เป็นแบบนั้นจ้ะ บ่แม่นแบบนั้น
รสเปรี้ยวๆนี่มีวิตามินสูงเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้แครนเบอร์รี่กับวิตามินสูง ดาต้องใช้ช้อนเพราะว่าเนื้อเพิ่นเยอะเนาะจ้ะ เนื้อเพิ่นเยอะกว่าน้ำ น้ำเพิ่นลงไปข้างล่างเบิดแหม มีแต่เนื้ออยู่ข้างบน ดาก็เลยต้องใช้ช้อนกินเนาะจ้ะ เพิ่มวิตามินซี เพิ่มโปรตีน เพิ่มแร่ธาตุเนาะจ้ะเนาะ สารอาหาร มีแคลเซียมสูงนำเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า The Cranberry เฮ็ดให้ผู้หญิงไอ้จุดนั้น การอักเสบการหยังเนาะจ้ะ ผู้ชายคือกัน เฮ็ดให้ผู้ชายเป็นผู้ชายกว่าเก่า เข้มแข็งกว่าเก่าเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากเข้มอยากแข็งเนาะจ้ะเนาะ รสชาติตามความคิดของดา ก็เปรี้ยวนิดนึง แต่ว่าเฮ็ดให้เฮาคล้ายๆกับว่าบ้านเฮาสิเอิ้นหยัง ส่วงบ่จ้ะ กินแล้วส่วงเนาะจ้ะ อันคือแม่นง่วงๆเหงาๆหาวนอนอยู่จั่งซี้ กินแล้วส่วงวะ ส่วงวะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะจ้ะ กินไปนำ หยำไปนำ <laughs> ดาคิดว่าดาสิลองตำเบิ่งนี่ ตำแซ่บเลย ดาเห็นไอ้คุณพี่คนหนึ่งเพิ่นตำ ดาก็ต้องขอบคุณเด้อจ้ะ ที่เพิ่นตำให้เบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เฮาได้ไอเดีย อุ้ย เดี๋ยวตำลองเบิ่ง แต่ว่าดัดแปลงสูตรเนาะจ้ะเนาะ เป็นสูตรที่เฮาชอบเนาะจ้ะ อร่อยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า กินแล้วก็ส่วงว่า ไอ้แข็งแรงปึงปังเพิ่นว่าเนาะจ้ะ ดาก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ เป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายเนาะจ้ะ อยู่แบบง่ายๆ ตอนนี้ก็มานั่งตบหมอบตบขา กินแล้วก็เว้าคุยกับเพื่อนๆเนาะจ้ะ ถามข่าวถามคราวเพื่อนๆเป็นจั่งใดเนาะ ทางอันฝั่งยุโรปเป็นจั่งใดเนาะ ทางฝั่งไอ้เมืองไทยเนาะจ้ะ พี่น้องทาง สปป.ลาวด้วยเด้อจ้า เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ทางฟิลิปปินส์นำเนาะจ้ะ Say hello to everyone ซั่นตั๋วเพิ่นว่า ภาษาอังกฤษก็บ่ได้ปานใด แต่ว่าก็อยากอันนี้จักหน่อยเนาะจ้ะ อยากเว้าจักหน่อย กินแล้วก็เว้าก็คุยกันไปนำเนาะจ้ะ บ่แม่นอัน <laughs> สิกินลูกเดียว เดี๋ยวเพื่อนๆจะ โอ๊ย กินบ่สนใจแขกเลยสิวะ <laughs> อย่าเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ กินไปนำกัน เบิ่งไปนำกัน คันผู้ใดกำลังกินข้าวอยู่ก็มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ นางบ่ได้กินข้าว นางก็สิกินน้ำผลไม้เผื่อเด้อจ้ะเด้อ นี่เป็นสูตรบำรุงสุขภาพ สูตรเปรี้ยวๆ สูตรส่วงๆเนาะจ้ะเนาะ กินแล้วก็ตาส่วงว่า กินแล้วก็ตาหวานไปนำ แต่ว่าบ่แม่นหวานแบบส้มจัดเด้จ้ะ หวานแบบกลมกล่อมเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ ผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบเด้อจ้ะ ผู้หญิงผู้หญิง ดื่มน้ำแครนเบอร์รี่นี่ต้มดื่มก็ได้เด้อจ้ะ หากบ่อยากดื่มสดๆ ต้มดื่มเอาเด้อจ้ะ ก็สิช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้ดีทีเดียวเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนๆจ้า จั่งใดก็รีโตนแหน่เด้อจ้า ดาใช้เวลาหลายเด้อ เฮ็ดคลิปแต่ละคลิปเนี่ย เบิ่งให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เบิ่งให้แม่ใหญ่แหน่ลูกหลาเอ้ย เบิ่งให้แม่ใหญ่แหน่หลานเอ้ย เบิ่งให้จบคลิปให้แหน่เด้อจ้าเด้อ สิได้คะแนนเนี่ย ช่วงนี้บ่ได้หยังเลยเพื่อนๆจ้า คันบ่มีใจฮักนี่ก็คือสิท้อสิถอยเนาะ จั่งสิได้ แต่ว่าอันเฮ็ดด้วยใจฮักเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็อยากขอความเมตตาจากเพื่อนๆลูกๆหลานๆทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ลิตนแม่ใหญ่เนี่ย แม่ใหญ่อุตส่าห์เฮ็ดให้เบิ่งแหม <laughs> อดตาหลับขับตานอนมาเฮ็ดให้เบิ่ง ก็เห็น ก็เบิ่งให้แม่ใหญ่แหน่ว่าซั่นแหม <laughs> เดี๋ยวดาสิกินส่วนที่เหลือ แม่ใหญ่ดาสิกินที่เหลือให้เสร็จเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้ไปเฮ็ดอาหารกินเนาะจ้ะเนาะ อาหารแลง ส่วงอีหลีเพื่อนๆเอ้ย ตานั่นพึ่งเห็นเลย <laughs> กินไปนำ ตาพึ่งไปนำ วิตามิน โปรตีน สารอาหารนั่นน่ะ กะบ่อยากเว้าย้ำหลายเนาะจ้ะ อยากฮู้ก็ศึกษาจักหน่อย แต่อันหรือว่าฟังที่อันดาได้เว้าคร่าวๆเนาะจ้ะเนาะ ที่เหลือมาออกกำลังกายนำกัน <laughs> โอเคจ้า จะจบแล้วก็กินแล้วหมดแล้วเนาะจ้ะ เกลี้ยงแก้วไปแล้ว แล้วก็ขอจบคลิปวิดีโอส่ำนี้ อยากขอฝากเพื่อนๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดี บ่ว่าสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่งให้จบคลิปแหน่จ้ะ ลิตนแม่ใหญ่แหน่เด้อจ้ะ แล้วก็ฮักกันไปโดนๆเด้อจ้ะ อย่าถิ่มอย่าปากัน ขอให้ทุกคนไปถึงเส้นชัย ว่าในความสำเร็จในการเฮ็ดคลิป ความสำเร็จในการดูแลรักษาสุขภาพ หน้าที่การงาน ธุรกิจทุกอย่าง ขอทุกๆคนปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ดิ่งไปนำแหน่เด้อจ้า โอเคละจ้า ดาขอจบคลิปส่ำนี้ แล้วพ้อกันคลิปวิดีโอต่อไป ฮักกันโดนๆเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย